สวัสดีค่ะ เพชรเลดี้นะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ เนื่องจากห่างหายไปนานนะคะ วันนี้มาในเมนูส้มตำรสเด็ดค่ะ หลังจากที่ส้มตำรสเด็ดแล้ว ถ้าเกิดเราเผ็ดทำไงคะ นี่เลยค่ะ น้ำคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนของ LD ค่ะ คอลลาเจนของ LD รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยบำรุงผม บำรุงเล็บ บำรุงผิวพรรณของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนวิตซีช่วยเรื่องไหนคะ บรรเทาอาการหวัดได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ทั้งผิวพรรณ หน้าตา หรือว่าเล็บผมของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคน น้องๆที่มีรอบเดือนนะคะ หรือไม่ก็มีตกขาว รอบเดือนที่ห่างหายไปแล้วจะมีกลิ่นคาวนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สาวๆ นี่ค่ะ คอลลาเจนของ LD ชื่นใจ นี่นะคะ ทำการเทไปเรียบร้อยแล้ว ลืมค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทานอร่อย แล้วก็หายเผ็ดด้วยค่ะทุกคน เพชรเลดี้นะคะ